และ
ช้าได้แบบเจเน่ไม่ต้องส
เย่ เย่ เปลี่ยนข้างอ้าวเย่เย่เย่ สุดท้าย kick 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 ว้าวว้าว เจ๊ twerk ทำไม
ก็สี่ชุดต่ออ่ะ
สี่ชุดมันเป็นยังไงแม่
มันมามันต้อง twerk มันต้องแบบเป็น feel แบบ
คือมันมีความแบบสีสัน
มัน feel อย่างเงี้ยมัน feel อย่างเงี้ยมัน feel แบบ
ว้าว้าว้าชะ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 ฮิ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  twerk เรเก้สกาเลยไหม
เอ้า
เรเก้สกา วุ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 วันนี้ twerk ต้องมานะ
เหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอ เหนื่อยเหรอ
สำหรับวันนี้อายกค่ะ
เจเน่จ้า
พวกเรา
แซ่บฟี
ZABFIT มาในธีมแดงเขียวเหลืองนะคะ วันนี้เราจะม่วนๆไปด้วยกันนะคะ
ม้วนเหรอ
ม่วนกับเรเก้สกา
ม้วนหลาย
ก่อนที่จะไปม่วนกับเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามพวก้เราในทุกช่องทางเลยนะคะ
วู เย้
ไอ้ถ้าพร้อมแล้วนะคะ warm up แล้วก็ไปกันเลย เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว มาเริ่มจากการ roll คอ และหลังจากนั้นกดออกกำลังกายด้วยการเต้น หมุนศีรษะ วู้ฮู้หายใจปกติ หมุนกลับได้ไหมคะคุณเจ หมุนกลับ ตั้งคอตรงมาหมุนหัวไหล่มาข้างหน้า วู้ฮู้ และหมุนกลับหัวไหล่ไปข้างหลัง เย้ จับเอวจับเอวขาตึง หมุนเอว เอว เบาๆก่อนแล้วหมุนกลับ หลังจากนั้นใส่เอว ขวาซ้าย ขวาซ้าย
ฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ
อันนี้แบบเอวอย่างเดียวเราจะเอวทั้งหมดเลยนะ การเต้นเรเก้เราจะแบบ relax relax นี้แล้วนะ อ่ะ อันนี้เอวอย่างเดียวไม่พอ ขอยำยำ easy walk ก้าวมาข้างหน้า2ก้าวก้าวไปข้างหลัง2ก้าว let's go หน้าหน้าหลัง หน้าหน้าหลัง วู้ฮู้ ขออีก8 8 7 6 5 4 3 2 และ 1 เก่งมาก ขอก้าวชิด ไอ step single ขอมือด้วย อ้าหุอ้าหุและงอเข่า
ตั้งใส่หมวก
งอเข่า เย้
ใส่แล้วมันดูดีตรงไหน บางคนหน้าตาก็ไม่ให้แต่ว่าใส่ไว้และให้มันดูสกา
4 3 2และ 1 ไป double ไป
เพื่อนผมเขาก็ถัก dreadlock
ขวา 2ที ซ้าย 2ที เย่เย่
มีคนก็บอกว่ามันเท่นักหนา
ขวา 2ที ซ้าย 2ที
นั่นมันไม่พอแถมมันยังกลัวภรรยา
ขวา ซ้ายหยุดก่อน
มันบอกว่ารัสซ่ากูกลัวภรรยากันทุกค
อันนี้เราให้จับเข่าซ้าย และหมุน
น
เอวไปทางขวา เย่เย่
ก็คือเหมือนหมุนเอวธรรมดานะ
หมุนเอ ว ต่อไปเปลี่ยนข้างไหม
ได้
หมุนซ้าย แต่เรามีการจับเข่า เอวมา ใส่เอว เฮเฮ ตอนนี้ ถ้าใครแบบ jerk ได้ก็ relax เลย กระโดดกระโดดได้เลย
ตกลงพวกผมนั้นเล่นอะไร
เฮ้ เฮ้
เรกเก้ใช่ไหมหรือว่า
จับเข่าซ้ายหมุนเอวขวา1 2 8 ที 4 และ 4 3 2 เปลี่ยนข้าง8 ครั้ง 8 7 6 and 5 4 3 2 single เย่เย่งอเข่าเล็กน้อย ย่อเข่า ขอไป double let's go เรเก้สกาเย่ เฮ กลับมาซิงเกิลว่าอาหุบอาหุบไปอาหุบอาหุบโยโย่ เฮ go double ไป เฮเฮ เฮ วู้ฮู้ จับเข่า ตอนนี้ไม่ต้องหมุนแต่ว่ายืดขาออกไปยาวๆเปลี่ยนข้าง เป็นการงอขา เพื่อยืดกล้ามเนื้อเล็กน้อย
อย่างนั้นนั่นมันไม่ดีดูดวันละสองทีก็พอก็พอ
วู้ฮู้หายใจนะ 3 2 เปลี่ยนข้าง
ดูดแล้วก็มานั่งหัวเราะสองทีไม่พอคงต้องขอเบิ้ล
ต่อไปเราจะเปลี่ยนเร็วขึ้น 3 2 1เปลี่ยนค่ะ
พวกฉันก็นั่งกันอยู่เพลินๆโอเคพวกข้าก็นั่งกันอยู่เพลินๆถ้าใครอยากเบิ้ลขอมือ
เปลี่ยนค่ะ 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 2
เมื่อยแล้ว
1เอวมา เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอวอย่างเดียวไม่พอ easy walk หลังหลังหน้าหน้าหลังหลัง
วู้ฮู้ เฮ้เฮ้
เฮ้
ทำไมมันมาล่ะ
ซิงเกิล เฮ้เฮ้อันนี้เบาๆก่อน double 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 อีกเซตหนึ่ง ซิงเกิลแรงๆ เฮ้เฮ้เฮ้ งอขาเยอะๆ
อันนี้แบบ modify ดูเจเนตเนาะ
double ดูเจเนต modify
เออ
double มา เฮ้ ซิงเกิลมา เฮ้เฮ้อาหุบงอเข่าตลอดงอเข่าตลอดนะคะทุกคน go to double เฮ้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  จับเข่าซ้ายหมุนเอว1 2 3 4 5 6 7อีกข้างหนึ่งมา8 7 6 5 4 3 2 1หายใจ เพลงต่อไปกันต่อยาวๆเลย อ่ะตอนนี้เรากระโดดขวาซ้ายขวาซ้าย ใครไม่กระโดดก็ได้แบบย่ำ ก้าวแตะก้าวชิด เพลงนี้เราจะสอนการ twerk นั่นก็คือการงอเข่าเล็กน้อยอย่างนี้ แล้วงัด ก้นขึ้น งัดก้นขึ้นนะคะใครงัดก้นอย่างเดียวได้ isolation งัดก้นใครไม่ได้ไปทั้งตัวอย่างนี้เลย ไปฮึบ ฮึบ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  พร้อมแล้วท่อนฮุกทะ work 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 ไปเถอะ work เฮ้
อุ้ย
4 3 2 1เดี๋ยวทำยังไงอาม่าไม่ให้สกาเธอ work 2ที ย่ำ2ทีตัดตัดย่ำ2ทีตัดตัด เหมือนเดิม2ทีตัดตัด5ที1 2 3 4 5เก่งมาก9ชิด เฮ้เฮ้ วู้วู้ ห้าเอา กระโดดมา กระโดดมาเฮ้ เหมือนเดิม
ใครกระโดดไม่ไหวดูเจนะจ๊ะ
ท่อนฮุก ใช่ วู้ และถ้า work ยาว work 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 ไปยาวยาว
ใคร modify เป็น
เฮ้
work ช้าแบบเจได้นะ
ถ้าได้เร็วได้
เออ
2 3 4 5ย่ำมา2ทีเฮ้เฮ้2ที2ที สุดท้าย5ที1 2 3 4 5อ่ะ ชิดชิด เว้ยเหนื่อยจังเลย เฮ้ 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 หายใจแล้วเตรียม twerk ท่อนฮุกถ้าพร้อมแล้วไป เฮ้
อย่า
เฮ้เฮ้ ไปแรงแรง
ช้าได้แบบเจเน่ไม่ต้องกลัวนะคะ
ให้เร็วตามมา3 2 1ย่ำมา อามาไม่ให้สกาปัดปัด
เฮ้เฮ้
ปัดปัด2ที ตัดตัด5ที ต่อกันไปยาวๆเลย นี่อันนี้จะเช็คหัวไหล่เช็คเอว เฮ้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  เช็คขึ้นลงเช็ค go to the side ได้หมด เฮ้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  เน้นเอวลง
ก็ชอบมากที่เธอบอกว่ารัก
ดึงดึงดึง
ก็ชอบมากไม่ได้ฟังมาตั้งนาน
พูดอีกที
บางคนบอกว่า
มันพูดยากยากที่สุดเลยล่ะ
อุ้ยเต้นไม่สวยเหมือนแบบอโยกเลยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ก็แค่พูด
เนาะเอาเป็นของตัวเอง
เต้นเบาๆได้
รักกัน
มา
รู้ว่าเธอน่ะรักกันจริง
เดี๋ยวเราจะสอนท่ารู้รู้ก็คือรู้
รู้ว่าเธอน่ะยังมีใจ
เราเช็คลงมา
รู้คงไม่ยากเกินไปกับบางคนที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่
เก่งมากแต่ขาขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ว้าว
อย่างที่เคยก็แค่นั้นจะเป็นไร
พูดอีกทีไปทางขวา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 ไม่มีมือ
ฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนาน
ซ้ายมา ซ้ายซ้ายซ้ายไม่มีมือ
ย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่
และเช็คเช็ค
ชายดาชาชาดีดาดีดาชา
ชาชาดีดาดีดาชาเย่ เช็คไป วู้กระโดดมาข้างหน้า
ชายดาชาชาดีดาดีดาชา
หลัง หน้า หลัง วู้ฮู้ Go to ขวา
มันวูบวาบที่เธอบอกคำนั้น
เฮ้ 3
มันซาบซ่านที่ได้ยินทุกที
2 และ1 ซ้ายขึ้น
มันพูดยากพูดลำบากตรงไหน
เฮ้ ดึบดึบ
จะพูดได้พูดให้ฟังก็ดี
รู้ยังไงรู้ยังไง รู้
รู้ว่าเธอน่ะ รักกันจริง
shake shake shake
รู้ว่าเธอน่ะ ยังมีใจ
shake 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 สุดท้าย
รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปกับบางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินจะพูดใหม่
เฮ้เฮ้แต่ขวา ซ้าย เย่ ว้าว
อย่างที่เคยก็แค่นั้น
ยังไงพูดอีกทีขวามา ขวา ขวา และไม่มีมือ
ฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมา
เฮ้
ตั้งนาน
go to the ซ้าย 4 2 3ไม่มีมือ
เป็นแบบ bilingual เนอะ go to the side
ไป shake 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 นี่ขายังไงก็ได้นะ แต่ขอ shake
อย่างนี้ก็ได้ไหม
ได้ได้โอ้อันนี้ยิ่ง burn เลยเจ๊ เก่งหน้าท้อง ช่วงช้า ก้าวชิด ก้าวชิดแบบเร็วๆ หายใจช่วงนี้หายใจนะทุกคน เพราะว่าต่อจากนี้มันจะ burn สุด
จะไม่ได้หายใจแล้วเหรอ
ๆได้หายใจ หลังจากนี้จะไม่ได้หายใจแล้วจ้ะ ว้าว อ่ะ สุดท้าย เตรียมรู้ มา รู้ shake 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 อีกที
รู้ว่าเธอน่ะยังมีใจ
สุดท้าย
รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปกับบางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินจะพูดใหม่อย่างที่เคยก็แค่นั้นจะเป็นไร
แต่ขวามาขวาและซ้ายและขวาและซ้าย พูดอีกทีไปทางขวาสี่ครั้งหนึ่งสองสามไม่มีมือ
ฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนาน
ว้าว ซ้ายสี่ครั้ง ไม่มีมือ
ย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่
น่าจะพูดอีกทีทีมา ไม่มีมือ
ฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนาน
เย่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  โอ้ยสกามาสนุกเนาะ
มันดีดตลอดเวลา
ทีได้หรือเปล่าถูก
ย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่
shake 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 แล้วเช้า shake มา กระโดดมาข้างหน้าไปข้างหลัง let's go ว้าวยัง shake อยู่นะ เฮ้ เฮ้เฮ้ ก้าวแต่ ก้าวแต่ไม่พอ ขอกระโดดตามอายกมาเฮ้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  go to ขวา go to ซ้ายสามสองหนึ่งหายใจเข้า มือประมาณนี้ มือประมาณนี้
กลัวแล้วยอมแพ้
แล้ว ยอมแพ้เหรอ ไม่ได้ twist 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 เร็วขึ้น เฮ้ เฮ้เนี่ย
ใครช้าได้นะคะแบบเจเนจ้า
ทำช้าได้ทำเบาได้ทำแรงได้ อ่ะ อันนี้คือท่อนฮุก ท่อนฮุกนะ ท่อนฮุก แล้วเดี๋ยวเราจะนี่ ปัดออก ปัดออก แค่มือไม่พอ เลื้อย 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 เออ
บ่อยครั้งที่ใจ
มีเลื้อยได้มือหรือถ้าเลื้อยไม่เป็นแค่ปัดออก
เดินออกไป
ใช่ครับ
ตามข้างทาง
วู้ฮู้
หยดน้ำตา
ถ้าต่อไปเราจะก้าวชิดแต่ว่ามือ ลอยทะเล
เหมือนมีผ้าเนาะ
มีผ้า
เหมือนมีผ้าอยู่ใต้แขน
แล้วท่าต่อไปเป็น roll ค่ะ keep doing ท่อน hook twist มา ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่น เหมือนแต่เหมือน เธออันนี้คือช้า ต่อไปเร็ว
ทำแค่มือได้ไหมนะ
ทำแค่มือก็ได้ไม่ต้องย่ำทำเร็วปัดไปปัดปัดเฮ้ปัดเฮ้ ไปหักเลย ผ้าผิวเย่เย่ ยาวไปเลย 5 4 3 2สุดท้าย keep doing ค่ะมือลง เย้ เน้นเคลื่อนไหวตลอดเวลา ใครไม่ไหวหายใจ pause ก่อนได้จิบน้ำได้ เย่เย่ เตรียม twist let's go
แบบเจเน่ก็ได้นะ
แบบเจเน่ได้ไม่ต้อง twist ปัดออกปัดออกเย่เหมือนกัน ฮะ มือเตรียม twist ไป เย่เย่ปัดออก let's go เฮ้ มา อย่าเข้า ไปผ้าผิวผ้าผิว เย่ ความดีว่านะ dream girl dream girl ว้าว ยาวๆ4 3 2 1และ roll อันนี้เบาๆ
ค่ะ
ใช่ปัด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 เย่ ต่อไปมองท้องฟ้าแบบแรง มองท้องฟ้าได้ก็ดี ปัดออก let's go เฮ้เฮ้ ว้าว มันว้าวซ่ามากเจ้ ผ้าผิวไป
อันนี้เป็นปล่อยผ้า
ปล่อยผ้า
ถ้าปล่อยผ้าโปเยโปโลเย
โย โย โยมือ
อันนี้เก็บผ้า
เก็บแล้วม้วนเก็บ
ม้วนผ้าเก็บ
ม้วนได้หนึ่งหลาเลย ว้าว หายใจ ว้าว อ่ะยำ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 
จ็อกกิ้งได้ไหม
twist ได้เล็กน้อยจ็อกกิ้งได้เบาๆ ใคร twist มา twist เย่เย่3 2 1วู้ฮู้ยังมีต่อยังไม่จบ อ่ะ twist ไปค่ะย่ำไป อันนี้ดื่มด่ำกับเพลงเรเก้สกาของเรา นะมันคือธรรมชาติ เย่ต่อไป ตั้งมือมา แล้วเราก็จะ ขึ้นทิ่มสองครั้ง นะ One two one two one two one two เน้นทิม เราจะมีการแบบอย่างนี้ได้ ใช้ body ได้
ถ้าใครใช้ body ยังไม่ได้ก็เต้นแค่มือไปก็ได้นะคะ
ใช้แค่มือ อ่ะท่าต่อไปจะเป็นอย่างนี้เย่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 เล็กเล็กแล้วก็ใหญ่นะ เล็ก3ที ใหญ่เล็ก3ทีและใหญ่1เปลี่ยนข้างเล็ก3ทีและใหญ่1และ1 2 3เก่งมากวู้ฮู้ ฮ่าฮ่าฮ่าจริงๆอันนี้เป็นทิมต่อไป มาทางซ้ายสะโพกขวาขึ้นมาทางขวาสะโพกซ้ายขึ้นทางซ้ายสะโพกขวาขึ้น1 2 3 and 4 5 and 6 7 and 8ตอนนี้ท่านี้เราจะทำช้าเพราะฉะนั้นถ้าใครตามอายกได้ตามมานะใคร keep going กับพี่เนตก็ได้มีเหวี่ยงแขนตัวย่อเยอะ สะโพกชัดๆเฮ้เฮ้ วู้ เริ่มได้ไหม ย่อเยอะยิ่งได้ ต่อไปเล็ก3ใหญ่1 2 3เย่ เย่เย่ เปลี่ยนข้างอ้าวเย่เย่เย่
เย่เย่เย่
สุดท้าย ทิมทิมมา
เย่โดนเย่
ทิมมาทิมวู้วู้วู้เฮ้4
ใครมีตัวมีตัวนะครับ
3 2 1โยกซ้ายมา and a ตุ่ม and a อย่าลืมใครแรงได้ตามมาเฮ้ ฮิฮิ ป๊อปร็อกเล็กแก่เย่ วู้ฮู้ ย่อเยอะยิ่งได้สะโพกเยอะยิ่งได้ยิ่งชัดยิ่งได้ ยิ่งสร้างความเบิกบานของคุณยิ่งร่ำรวยนะคะ
โอเค
อ่ะมือลำมือลำ
เราจะลำ
ตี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  นู่นเรียน ยาวยาวยาวเอา8 7 6 5 4 3 2 1เล็ก3ทีเย่เย่ ใหญ่
วู้
1ยังไม่เปลี่ยนข้าง อันนี้เปลี่ยน
วู้
เย่เย่
เว้ย
เย่ ทิมมา ทิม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 ว้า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 8 7 6 5 4 3 2 9แตะมา ว้าว
วู้
ยังไหวไหม
ไหวไหวไหว
ถ้ายังไหวถ้ายังไหวเตรียมท่านี้นะ4
สู้
3 2 1ไป
ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไง
ชอบเที่ยว เย่เย่เย่เยอะเยอะ
ในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีดี1 2
เล็ก3ใหญ่1ไป1 2 3ใหญ่ข้างเดิม
อุ้ย
1 2 3และก็ใหญ่มา 1 2 3และใหญ่
เย่ เฮ้ย
1 2 3 เอาทิมทิมเบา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 
เฮ้ย
ก็ยังฝักใฝ่ใจรัก
วู้ฮู้ ทิมต่อไป8 7 6 5
ไม่ทำตัวให้เป็น
3 2 1ย่ำไป9ชิด วู้ฮู้
แค่ชอบดนตรีเท่านั้น
ยังอยู่ด้วยกัน ต่อไปเหวี่ยงไปทางซ้ายสะโพกไป
จิกดายะเฮ
ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือ
เฮ้เฮ้จะผิดหรือไง
เฮ
ไง
อ้าว
เฮ
ก็ฉันรักในเสียง
เฮ้เฮ้
มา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 อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
ดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่ก็ถึง
เล็ก 3 ทีแล้วก็ใหญ่ 1
มา
ที่
ครั้งไป
มา
เย่เย่
ใหญ่
วู้
เล็ก
เล็ก
เล็กเล็กแล้วใหญ่เฮ้
เล็กเปลี่ยนข้าง วู้ฮู้
เฮ้
ใหญ่ใหญ่
แล้วใหญ่เฮ้ยเฮ้ย
เล็ก เล็ก ทิ่มมา
ไป
วู้ฮู้
อุ้ย นี่ขนาดไม่มีตัวนะเนี่ย
Keep going ถ้ามีตัวมันจะเลิศ
โอ้โห
4 3 2 1ยังก้าวชิดต่อไป จบจริง หายใจเข้า หายใจออก ต่อไปข้างขวามาขยี้ ท่านี้จะขยี้อย่างนี้ ทำเบาได้ทำแรงได้เปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้าง ตอนนี้ถ้าใครยกขาได้ยก ใครยกไม่ได้เอาไว้กับพื้น
แบบเจเนตนะครับ
เปลี่ยน เฮ้เฮ้เฮ้
แค่ปิดเปิดเข่านะเป็น
ใช่
ปิดเปิดเข่านะฮะ
ต่อไปมือไว้ที่นี้เตะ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  เตะตามเจเน่ไปใครตามมาหยก double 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 เฮ้เฮ้เฮ้ เก่งมากหายใจ
โดนเทไม่เข้าใจชอบใครก็โดน
ว้าว เฮ้ ท่านี้จะเป็นแบบเหมือนฮิปฮอปแตะขา แตะขามาข้างหน้า
ท้ายก็โสดทุกที
เย่ ทำลายใหญ่ๆมันจะเหนื่อย
เพื่อนมันก็ยืมตัง
เหยียดขามาข้างหน้าเยอะๆเย่
ทวงไปก็งอนบอกไม่มีไม่จ่าย
วู้ ต่อไปเราจะสอนท่าฮุกของเพลงนี้มันจะเป็นรอยยิ้ม4ครั้ง ทำช้าก่อน รอยยิ้ม2 3 มือ love
เธอไม่เป็นไรมาทางนี้ดีกว่ารับร
แล้วทำเหมือนเดิม เร็วขึ้น let's go
แค่เพียงเธอยิ้มเธอยิ้มเท่านั้นหน้าที่ของฉันคือทำเพื่อเธอ
1 2 3 4 มือ love เก่งมากยกขาเลเก้ 1 2 3 4 5 6 7 เปลี่ยนข้าง
ทิ้งเธอสนุกมันโคตรมีความสุข ทุกๆครั้งที่พบกันแค่เพียงเธอยิ้มเธอยิ้มเท่านั้นมันทำให้ฉันสุขในหัวใจ
เฮ้ love 4 ครั้งไป 1 2 3 4มือ love เย่เย่ยกขา twist
มาโยกกันดีกว่าที่นี่แดนสกาอยากให้เธอมาชัดชาเดอะ
4 5 6 7 เปลี่ยนข้าง ว้า ว้า
อ๋อ
สกา แลนเดอร์
kick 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 ว้าวว้าวใครตามมา 4 4 3 2 1 ฮิปฮอป
ไอแลนบนคันนาแล้วอีนางอยู่ใส
ว้า เย่ มา ทุกคนสู้ๆนะคะเพลงสุดท้ายแล้วยังหายใจกันอยู่หรือเปล่าใครไม่ไหวจิบน้ำได้พอจิบน้ำได้
แล้วเดอะสกาแลนด์อยากรู้มันเป็นเช่นไร
วู้ แต่ให้ไม่เกิน 30 วิเนาะ
อย่าเพิ่งหยุดนะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน
เย่ สู้กับเจเน่
อยู่เป็นเพื่อนกับเจเนตก่อน
สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว
สักวันก็คงเละ
วู้ฮู้ ต่อไปทวนท่อนฮุกยิ้ม4ครั้งช้า1
ว่าโอว่าโอ
2
ว่าโอโอ
3
ละเนอนะเธอไม่เป็นไรที่ตรงนี้ดีกว่าแน่
4 มือ love และทำเร็วมาก
แค่เพียงเธอยิ้มเธอยิ้มเท่านั้นหน้าที่ของฉันคือทำเพื่อเธอ
ไป 1 2มีเอวด้วย 3 4 มือ love ยกขา 1 8 1 2 3 4 5 6 7 เป็นข้าง
ยิ่งเธอสนุกมันโคตรมีความสุข ทุกๆครั้งที่พบกันแค่เพียงเธอยิ้มเธอยิ้มเท่านั้นมันทำให้ฉันสุขในหัวใจ
4 love 4 ครั้ง 1 2 3 4มือ love ยกขา twist
มาโยกกันดีกว่าที่นี่
เย่เย่ เย่
อย่าเพิ่ง
แดน
เย่
หยุดนะ
สกาอยากให้เธอมาชัดชาเดอะสกา
อยู่เป็นเพื่อนกับเจเน่
หายใจ
โอ๊ย โอ้ย เหนื่อยมากค่ะ
หายใจนะทุกคนอย่ากลั้นหายใจ พร้อมแล้ว kick double
ที่นี่คือเดอะสกาแลนด์คือดินแดนที่เธอนั้นต้องการ
เว้ย เฮ้ย
อย่าลืมนะตามเจเน่ได้นะครับ Modify
ที่ที่ทุกข์และความเศร้ามันจะอันธพาลนี่คือแดนแห่งสบายแค่เธอ subscribe
ขอหายใจก่อน
จะไม่ทำให้ผิดหวังเพราะเธอ
หนึ่งที
คือ my life
hip hop
เพราะว่าโลกมันมีโรคให้เราโศกเศร้าเพราะไอ้ทุกข์มันมีทุกที่ที่เราเหงา
เย่ วู้ฮู้ ขอบคุณเพลงนี้จากคุณบี้เดอะสกานะคะ
จับมือฉันไว้นี่คือบ้าน
เฮ้
พี่บี
ของเธอ
พี่บียิ้ม4ครั้งเร็ว ยัง
ยัง
ท่อนฮุกยังไม่มา รอก่อน
ถ้าพี่บี้ได้ดูอันนี้เต้นตามไปด้วยกันได้ไหมคะ
ดีใจปะ ยิ้มมา1 2 3มือ love เฮ้ ยกขา1 8 1 2 3 5 6เปลี่ยนข้างมา
ทุกครั้งที่พบกันแค่เพียงเธอยิ้มยิ้ม
2 3 5มือยิ้ม 4 1 2 3 4 love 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 love
เท่านั้นมันทำให้ ฉันสุขในหัวใจ มาโยกกันดีกว่า
twist
โอ๊ย
ที่นี่แดนสกาอยากให้เธอมาชัดชาเดอะสกา
5 และ วู้ ไปถีบถีบถีบ ถ้าพร้อมแล้ว go to double let's go 1 2 1 2 1 2 1 2 เฮ้ หายใจ
เออ
จบแล้วเจ ดีใจไหมคะ
เหนื่อยมากเลย
จบแบบไม่รู้ตัว
โอ้โหเลิศค่ะเลิศที่สุด เนาะ
กี่แคล
เลิศ
เดี๋ยวขอหายใจก่อนนะ20 นาทีนะ192
สุดฤทธิ์นะวันนี้
เป็นไงล่ะ เรกเก้สกา
นะเลเก้เหนื่อยนะ
ใครอยากได้อะไรนะคะคอมเมนต์มาได้เลยเรารับฟังตลอดนะคะ
เหนื่อยนะ ใช่
คอมเมนต์มาคุยกันนะคอมเมนต์มาคุยกันนี่ชอบเมาส์ใช่
เมามอยนี่ชอบ เมาสุดไม่ต้องพูดเรื่องนี้ก็ได้นะไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้
เรื่องอื่น
พูดเรื่องอื่นขอให้เมนมา
ไปเที่ยวไหน
กักตัวทำอะไร
ใช่
เมามาบอกหน่อยนี่ชอบเมาจริงๆเหงา
เหงา
ทุกคอมเมนต์ตอบหมด
สำหรับวันนี้นะคะใครชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะอย่าลืมกด subscribe ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งกุริงกุริง
กริ๊ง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 
นะคะและติดตามพวกเราทางช่องทางต่างๆที่ติดต่อมาได้ตรงนี้เลย
ใช่แล้ว
วู้ฮู้สำหรับวันนี้อายกค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เจเน่จ้า
พวกเรา
ZABFIT
ZABFIT ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บุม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 เฮ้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 
เย้ สกิดะดะสกิดะยะสกิดะดะแต่ถ้ายังไม่ได้สู่ใจ บอกว่าอุ้ยตายแล้วมันแบบ นี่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 เยอะแยะไปหมดจ้ะ
ไปเล่นต่อเลย
ไปตามเลยจ้ะ
จ้ะ
ไปเล่นต่อเลยจ้าจิกิดะยะเฮเฮเฮจิกิดะโยเกิลเฮ